สวัสดีครับ และกลับมาพบกับพวกเรา Leboy อีกแล้วนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
มหาวิทยาลัยศิลปากร วังท่าพระนะครับ
เราจะมาดูงานศิลปะนิพนธ์ครั้งที่ 52 ของคณะมัณฑนศิลป์ครับ
มัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากรทีแรกนึกว่าเขาจะเอาใบจบของเฮียไม้คืนนะเลยมาเป็นเพื่อนมันนะ
เออ <laughs>
ไอ้เฮียเขามีปัญหาอะไรบางอย่างไม่ใช่เหรอว่า
อ๋อ
จะเรียกใบจบกลับไม่ใช่นะจริงๆเรามาดูงาน thesis กัน
เขาเห็นว่ามึงจบไปแล้วไม่ทำงานสายอาชีพนี้ก็จะริบใบจบคืน
ปกตินี่ thesis เนี่ยเขาไปจัดกันที่พิพิธภัณฑ์หอศิลป์กรุงเทพแต่ว่าด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างโควิดอะไรมหาวิทยาลัยมันก็ปรับปรุงแล้วด้วยเขาก็เลยมาจัดกันที่มหาลัยศิลปากรนี่แหละโดยที่มันจะแบ่งเป็น2รอบนะเพราะว่าพื้นที่มันไม่พอรอบแรกเนี่ยก็จะเป็นของ
หอศิลป์
interior นิเทศ product แล้วก็เซรามิกส่วนรอบ2เป็นของแฟชั่น
แฟชั่น ประยุกต์จิวเวลรี่
จิวเวลรี่ก็จะจัดสลับกันเดี๋ยวจะพาไปดูกันแต่ว่าวันนี้มา
ครับแต่มันไม่ใช่วันเปิดนะ
ไม่ใช่วันเปิดพิธีแต่ว่าเปิดงานให้เข้าดูได้แล้ววันเปิดพิธีจริงๆเนี่ยวันที่9รอบแรกจะมีตั้งแต่วันที่6มิถุนาไปจนถึง17มิถุนาก็คือประมาณอาทิตย์หนึ่งส่วนรอบ2เนี่ยจะจัดตั้งแต่วันที่20มิถุนาไปจนถึงวันที่1กรกฎาคมนั่นแหละถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถตามมาดูกันได้ที่มหาลัยศิลปากรนะครับยิ่งน้องๆที่กำลัง
รับ ติว
ติวอยู่
หรือว่าสนใจ
มาดูเป็นแรงบันดาลใจได้ก็อาจจะเจอพวกผมรอว่าอยู่ที่หน้าประตู
ว่า <laughs>
แล้วเราก็จะเป็นแบบว่าเป็นไกด์ให้ท้ายเราก็จะมีใบสมัครให้มาเรียนติวกับพวกเรา
แล้วก็จะแนบใบเตือนไปด้วยว่าเอ๊ะคิดดีๆนะครับหนีไปได้ก็หนีไป
ก่อนจะมาเรียน <laughs> ไม่จริงไม่จริงก็ถ้าเกิดสนใจก็มาดูกันได้
<laughs>
อ่ะยังไงเดี๋ยวเราตามกันไปดูที่มิวเซียมแรกกันก่อนว่าจะเป็นของภาควิชาอะไรนะครับ วันนี้ก็คนเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า
โบราณคดีเขามีถ่ายรับน้องเอ้ย
รับปริญญา
รับ
รับน้องเฮียเลยหมดยุคแล้วนะครับรับน้องหอศิลป์ของคณะจิตรกรรมนะครับอันนี้ที่นี่จะโชว์งาน productivity
Product Design and Ceramic อยู่ที่นี่นะ ไปดูกันเลย
เฮ้ยสแกนอะไรวะสแกนแล้วได้แล้ว
สูจิบัตรออนไลน์สแกนแล้วดูงานผ่านทางออนไลน์ได้
ไหนขอดู QR code หน่อยนี่สแกนไปนะครับท่านผู้ชม
นี่
จะเห็นงานทั้งหมดของทุกภาควิชาเฮ้ยกงน้อง น้องกระต่าย สวัสดีครับรู้จัก Leboy ป่ะครับ
ใช่ครับผมเป็นแฟนคลับ Leboy ครับ
เอ้ย ไหนงานมึง
ผมไป คอมเมนต์
ผมเห็นครับผมเห็นว่าอยากเจอพี่เก้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่เก้เขาบอกแล้วนะครับว่าเขาไม่ว่างไม่ต้องตามมากเดี๋ยวเขาว่างเดี๋ยวเขามาเองนะครับ
โอเค
โอเคอันนี้งานเราเหรอ
ไม่ใช่ครับแล้วผมจบนานแล้ว
เอ้าไอสัตว์ เอ้าไอ้เหี้ยนึกว่างานมึงเหี้ย ไปดีกว่า เดี๋ยวค่อยๆไล่ดูไปทีละงานนะครับนี่ใครๆก็รู้จัก Leboy เฮ้ยอันนี้คือโรงงานเซรามิกกับงาน product ด้วยเพราะนี่ก็คืองานเซรามิกนะครับโอ้โหสวยมากนี่คืออะไรครับ
ใช่ งานเซรามิก ความอบอุ่นในครอบครัวนะครับชื่อผลงานนี้
ก็เลยมีเด็ก ตัวกระเปียกนอนอยู่นะฮะอะไรนะ
ดอกไม้กับผู้หญิง
อ๋อให้ไปคิดดูเองนะครับว่าผู้หญิงยังไง
ศิลปะไม่มีผูกผิดนะครับคุณก็ไปจินตนาการได้
ไปตีความเอาเองนะครับแต่ผมก็ตีความในหัวผมไว้แล้วนะครับ
นะครับ
เอ้าโชว์แฟชั่นด้วยโชว์จิวด้วยทำไมมีจิวเวลรี่ด้วยวะหรือว่ามันก็คือเซรามิกนั่นแหละที่ทำเป็นจิวเวลรี่
เออใช่เซรามิก
มันเป็นเซรามิกอย่างนี้
ใช่ครับ
ก็คือประยุกต์ใช้อะเรียนจบมาแล้วจะทำอะไรก็ได้อย่างเรียนเซรามิกมาจะทำเป็นแบบจิวเวลรี่อย่างนี้ก็ได้อย่างพวกเราเรียน interior มาจะมาเป็นยูทูบเบอร์ก็ไม่ผิดอะไร ดูจนครบหมดทุกผลงานแล้วแต่ว่าในแต่ละปีเนี่ยทุกภาควิชามันจะมี Thesis Award คือคนที
ได้รางวัล Thesis
่หนึ่งแบบว่าเก่งที่สุดในภาควิชานั้นถ้ามึงเป็นกรรมการมึงจะให้อันดับหนึ่งแก่ชิ้นงาน product ชิ้นไหนครับพาไปดูหน่อย
มันเด้งเข้ามาในหัวงานแรกเลยฮะก็คือ
ลองไปดูอันนี้เซรามิกไอ้เหี้ยบอก product <laughs> เอาเป็นเซรามิกก็ได้แต่มึงเอาของมึงเซรามิกก็ได้
อ่ะ งานเซรามิกที่แบบว่าผมเห็นแล้ว
ติดตาตึงใจ
ติดตาตึงใจผมมอบให้ชิ้นนี้นะฮะ
ก็คือชิ้นนี้ โอ้โห
สวยมาก
น้องที่ได้รางวัลของพี่ไม้นะครับทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวพี่ไม้จะส่งของรางวัลไปให้นะครับ อันนี้ก็คืองาน
<laughs>
product ที่พี่ไม้ถูกใจนะครับให้ Thesis Award
เฮ้ยเอาของมึงดีกว่า
กูก็อันนี้ไง
อะไร
กูก็ชอบอันนี้ไง
อะไร
นี่เขามันเป็นเซตไง modern แล้วก็มีทั้งแบบเก่าที่สามารถ mix กันได้เป็นเครื่องเรือนภาชนะใส่ของกินของใช้ เมื่อกี้ก็ของ product กับเซรามิกนะครับ เดี๋ยวก็ไปหอศิลป์ต่อไป interior เลยมั้งก็คือหอศิลป์ของมัณฑนศิลป์นั่นแหละเดินไปนิดเดียวห่างกันนิดเดียวเพราะมหาลัยมันเล็กเดี๋ยวไปดูกันต่อ
บรา ชอบอย่างหนึ่งคือต้นไม้แบบโอ้โห
ลมลื่นอันนี้เพิ่งปลูกนะเพิ่งปลูกเมื่อ2 ปีที่แล้วเองโตขนาดนี้แล้วอะ
เออ ตอนที่เราเรียนอยู่ยังแบบต้นเท่านี้
ตอนเรายังอยู่ต้นเท่านั้นเอง2 ปีเองนะเนี่ยโตมาขนาดเนี้ย
เออ บอกถึงอะไรรู้ป่ะถ้าเราออกไปแล้วปุ๊บทุกอย่างเจริญ
<laughs> เข้าไปดู
ดู
เฮียคนมันเยอะว่ะอายเขินอายวะอ๋อนี่ไม่ได้ interior อย่างเดียวนะครับ ก็ได้ความเป็น interior ด้วยนะ
อืม
มินิมอลเฮี้ยๆเลย ไอสัตว์เดินไปถ่ายรูปเท่ๆเลยนะอันนี้งานคุณนะฮะ
ไม่ใช่รุ่นน้องรุ่นน้อง
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแน่เลย สวยนะ
ว้าวเออพลังเหลือเฟือว่ะคอนเซปต์ภาษาอังกฤษหมดเลย
สวยสัตว์ เกินไปอย่างนี้มึงอย่าทำงานเมืองไทยเลยบอกตรง
ทำไงวะสอนพวกกูเลยดิ
<laughs>
<laughs> ดูเก่งว่ะดูน้องตั้งใจอ่ะได้ทำ
ตั้งใจของมึงอ่ะกูรู้แค่นั้น <laughs> นี่ของน้องรหัสผมนะครับ 051 ปึ๊บ
เฮ้ย งานแบบ feel มึงเลยนี่หว่า
เหี้ยงานสีน้ำเงินมันของกูเลยสัตว์ ไม่ของกูมันเทคโนโลยีอันนี้เขารีสอร์ท
น้องรหัสกูเลย กูไม่รู้จักว่ะ เฮ้ย
รัสิตานะครับรับของรางวัลได้ที่พี่รหัสพี่ไม้นะฮะ
โอ้ พี่มาแล้วนะน้องอาจจะไม่รู้จักพี่พี่ก็อาจจะไม่รู้จัก <laughs> เราหาเดียวกันดีมากดีมากน้องขอให้จบไปเป็นมัณฑนากรที่ดีนะ
มาดูแล้ว แต่เรารหัสเดียวกัน แต่ถ้าจะให้ดีกว่าก็อย่าทำ
อย่าทำเลย ทำอย่างอื่นดีกว่า <laughs> เฮ้ยน้องน้อยเก้โหดนี้
เฮ้ยเก้นี่น้องมึง
จำได้แล้วมันเป็นสูตรกัญชาเว้ยนี่ไงโลโก้เป็น5ใบ5แฉกคือมันมินิมอลแล้วก็สวยเว้ยทันสมัยดีอะแต่ว่าสวยอะคือสวยเลยแต่ว่าคือถ้าไม่บอกว่าเป็นงานกัญชาก็ดูไม่ออกแต่
ก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมดจากขาวเป็นเขียวทั้งหมด แล้วก็ใส่ควันเข้าไปถึงจะดูออก
มีอะไร
ต้องมีบ้องวางหรือเปล่าใช่ไหม
สักหน่อย ไอ้อย่างเงี้ยมองออกแล้วเป็นกัญชา
แต่อันนี้ให้เป็น Thesis Award ของ interior เลยฮะ
เอาพวกตัวยามาให้พวกเราอ่ะเราก็จะให้เขาเป็น Thesis Award
เฮ้ยแต่กูไม่ดูนะกูไม่ดูกับมึงนะกูเป็นคนดีนะงานนี้ไอ้ไม้ให้เป็น
<laughs> ทำไมวะ
Thesis Award นะครับอาจารย์ไม้
ที่สำคัญนะฮะเขาเป็นน้องรหัสของคุณเล็ก
เรเก้ เรเก้ โอเคครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็คืองานของภาควิชา interior นะครับแต่ว่าข้างในมันเสียงมันจุกมันจิกมันแจ๊กถ้าพูดอะไรไปสงสัยจะไม่ได้ยินก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูแล้วกัน
จริงๆน้องๆทุกคนเนี่ยเก่งทุกคนเลยนะที่ดูอ่ะเก่งหลายคนเลย
เมื่อกี้ไม่ได้พูดงี้นี่ตอนไม่อยู่ในกล้องมีนินทาอะไรเลยนะมึงอะ
นินทาน้องรหัสมึงไง ไป
ก็เดี๋ยวภาควิชาสุดท้ายนิเทศเดี๋ยวไปหาดูก่อนว่าอยู่แถวไหนอยู่แถวนี้แหละไปยินไหนไกลก็เขาบอกโชว์ในมอนะ
ปั๊บโผล่นครปฐม
หอศิลป์ของถาปัตย์
จะเป็นถาปัด
ตามไปดูงานนิเทศกันงานนิเทศนี่มันก็จะมีแบบ interactive อะไรให้เล่นด้วยนะโอ้สนุกสนานการละเล่นไปเปิดดูดิเปิดดูดิ น้องแกะน้องจุกน้องน้องแกะน้องน้องน้องแกะน้องจุกน้องแกะเฮ้ยไหนมึงไม่เขียนคำอวยพรให้น้องเลยเหรอ
มัน ไม่มีปากกา
<laughs> มีสมุดให้แต่ไม่มีปากกาแต่ว่าจะเขียนแล้วนะกาฟักไข่
ประมาณนี้ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีลูกเล่นเฮ้ยนิเทศเหมือนเกมเลย
เฮ
เฮลบูบอยปะ
ลพาร์ท
นิเทศนี่ก็หลากหลายเนาะทำอะไรก็ได้นี่แฟชั่นมา สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวครับ
เจอกันทุกฮอลเลยนะครับ
บอกแล้วแฟนคลับตัวจริงครับ
อ๋อ อะไร
อ๋อเท่นี่ชอบนี้ชอบศิลปะ ไทยร่วมสมัย
อันนี้ก็ทำเป็นเหมือนแบบลายไทยฮะอันนี้มันแกะสลักเลยนะเว้ยไม่ใช่ paint นะเว้ยแสงอุตสาเปิดมาอีกด้านเนี่ย อ้าวนำบัตรนี้เฮียนึกว่าแสงอุตสา
ติดต่อจ้างแสงอุตสาได้ไง
อ๋อ
มึงอยากจะฆ่าใครมึงก็
อยากฆ่าตัว
คอนแทคไป
ของนิเทศเดี๋ยวผมจะเป็นคนให้ Thesis Award by ยศนันท์นะฮะ
อ่า
งาน Thesis ที่คุณจะได้รับรางวัลจากผมก็คือคนนี้ เพราะว่ามันทำได้ถูกใจแฟนผมมากผมว่า
อ๋อ อ๋อ
สีชมพูน่ารักคิคุอันนี้แฟนผมชอบผมก็ชอบด้วย
<laughs> ชื่องานว่าอะไรฮะคุณยศ
นั่นดิ Cotton Kiss
Cotton Kiss
ก็ดู
ขอโทษสิเกี่ยวกับช่วงโควิดอะเนาะมันก็ต้องมีการป้องกันการป้องกันธรรมดาไม่พอมันต้องสวยงามด้วย
ผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับคนที่จะได้รางวัลที่1จากผมไปนั่นก็คือรางวัลนี้ฮะนี่เขาทำเบียร์นะครับ เจ้าของงานอยู่นี่นะ อะไรนะได้อะไรนะประกวด
รางวัลที่หนึ่งงานแบดเบียร์
อ๋อเฮียโคตรเก่งเลยอะทำได้ไงวะแม่งนะงานก็สวยด้วยแต่นี่เป็นโออิชินะครับไม่ใช่เบียร์นะครับดังนั้นไม่ต้องเซ็นเซอร์ป่ะเซ็นเซอร์งานออกหมดเลยเฮียเหลือแต่เบียร์ <laughs> ประมาณนี้ท่านผู้ชมเราไปดูมาครบหมดแล้วทั้งออกแบบภายในนิเทศ
อ่า
product แล้วก็เซรามิกเผื่อคนที่สนใจงานยังมีอยู่
อ่า
1 สัปดาห์นะครับผมน่าจะลงคลิปวันพฤหัสก็จะเหลือเวลาสักประมาณ 4-5 วันแล้วก็อีกสัปดาห์หนึ่งก็จะเปลี่ยน3ภาควิชาที่เหลือมาดูกันได้สนใจภาควิชาอะไรก็มาที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ
เหมาะมากเลยนะฮะน้องๆที่สนใจทางด้านสายอาชีพเนี้ยลองมาดูงานของพวกพี่ๆเขาได้
แล้วก็ถ้าเกิดดูคลิปพวกเราก็มาติวที่ตึกพวกเราสิครับ
เออ
ตึก Leboy นะครับข้างล่างมีร้านกาแฟข้างบนมีตึกติว
เออ เออ
ชิวๆกันไปวันนึงไม่ต้องเรียนนั่งเล่นกัน นั่งคุยกันเงี้ย
<laughs>
<laughs> ถ้าเกิดใครอยากให้พวกเราขึ้นไปดูบนตึกมัณฑนศิลป์คอมเมนต์บอกมาพวกเราอ่ะมีรู้จักเป็นส่วนบุคคลกับคนข้างในนายยามเดี๋ยวประมาณเที่ยงคืน
อ่า เออ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวประมาณเที่ยงคืนเดี๋ยวเราจะมาติดต่อ
แบบลักลอบเข้าไป
แล้วก็เข้าไปประมาณนี้นะครับสำหรับ Leboy ถ้าเกิดคิดว่าคลิปของพวกเรามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วคอนเทนต์หน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามกัน
<laughs> อ่า
นะครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย